ถูกอายุหนึ่งใบจ้าว่าท่านโอ้โหโชคดีนะคะ ถึงเรียกว่าป้าว่าท่านโอ้ยป้าถือแต่งวดก่อนอะไรงวดนี้ป้าก็บ่ถือ บอก เอฟ ซี อยู่เจ็ดสองสองเจ็ดจุ่มเศร้านี่ก็ได้
นี่ออก อายุออกอายุแล้ว
เอออายุ แล้วก็รถก็ออกนะถ้าเป็นตัวกลับ
สองเจ็ดสอง
อืม ถูกสี่ห้าสิบใบเลยป้าว่าท่านตามอายุลุงพล หนุ่มศรีรัตนะ ฮะ
เจ็ดเก้าสอง
เจ็ดเก้าสองโอ้ยบ้านเลขที่พี่น้องเอ้ยมาซอมมังกรจักหน่อยสินะ
เต็มเต็มเลย
ยี่สิบเก้าหมู่สอง
มีคนเม้น
รถไฟ
เบิ่งสิพามาเบิ่งเลข อ้าวอ้าว มีคนสี่อยู่หมู่นั่นน่ะแต่ว่าป้าก็บ่ได้ใส่ใจ
เจ็ดสิบเก้าหมู่สอง
นี่ไง กลับเอาเลขบ้านลุงออกทุกอันเลย
นักข่าวยังบอก
อ่าป้าไทยบ้านนอกก็ถูกนะคะสลับไปสลับมาเอานะคะ
ดูคางถูก ดูคาง
อ่าเลขอ่านมาสั่นป้าถามมันทำไมลุงไปหลอกนะข่าว <laughs> สหาว่าอะไรพี่น้องว่าในค่ำในมืดจะไปหลอกเท่าไหร่
ใส่ละเอียด
จริงๆแล้วเนี่ยอ่าจริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้ไม่ได้มีใครไอหลอกเขาหรอกเพราะว่ามีคนเรียกเขาไปนะรู้สึกว่าจะมีคนนึงเรียกเขาบอกมาเร็วมาเร็วมาเร็วนะ มันไปสอนอแล้ว
เขาไม่ได้เขาอยากตามเองเขาบอกไป
<laughs> บีโอพูดถูกนะคะ ทุกคนเก็บไว้ทุกอย่างเลยนะเราให้ทุกอย่างมันผ่านไปเราค่อยไล่ทีละคนค่ะเอาคนที่เขาแบบไม่ค่อยมีสำนึก คนเราค่อยเอานะถ้าคนมีสำนึกเราก็อภัยให้ค่ะแต่ถ้าคนที่ไม่สำนึกเราก็ค่อยๆเก็บไป
ใช้เบอร์มีเดีย
แม่นค่ะโมจิโมจิพูดถูกค่ะสังคมทุกวันนี้รับความจริงไม่ได้ค่ะ ความจริงขายไม่ได้ ความผู้หายขายเอาขายเอา ความจริงขายบ่ออก คันมันหลอกเนี่ยมันเจ้าเสือคักเสือแน่
คุณเหรอ เอาไปนั่งบน
อ่าระวังเด้อคนที่เขามาป่วนน่ะคุกคุกแคกๆกันเด้อ ป้าบอกทุกครั้งนะคะว่าขอความดีคุ้มครองเรานะคะ จากคนไม่ดีและคิดไม่ดีกับเรานะคะ
แบบเอ
ถ้าใครไม่ให้ความดีเนี่ยบ่กล้าขอคำนี้เด้อ
ชื่อชื่อว่า กระดาษที่
เนาะเพื่อนสุ
สบอกให้
ที่ซื้อมา
เจ้าน่ะอึดที่สุด
อ่าเขาเรียกว่า <coughs> บางคนบอกว่าการให้อภัยเนี่ยเป็นสิ่งที่ดี การให้อภัยเป็นการได้บุญได้บุญได้บุญนะคะ แต่ในเมื่อเราให้อภัยเขาแล้วครั้งแล้วหนึ่งครั้ง ก็แล้วสองครั้งก็แล้ว สามครั้ง ก็รู้สึกว่าเขายังไม่รู้สึกเพราะฉะนั้นแล้วการให้อภัยของเราก็คงจะไม่มีประโยชน์นะคะ ถ้าครั้งหนึ่งสองครั้งเราให้อภัยเขาแล้วเนี่ยเขายังไม่รู้สึกถึงว่าเราให้อภัยเขา ครั้งสามเขายังทำอีก เราก็ให้คิดเลยว่าอย่าให้อภัยเขาเลยเพราะว่าให้ไปก็ไร้ประโยชน์นะคะนะถ้าครั้งหนึ่งครั้งสองเขารู้สึกว่าอุ้ยฉันทำผิดนะขอโทษนะอะไรเงี้ยเราก็ให้อภัยเขา แต่ถ้าว่าครั้งสองครั้งสามแล้วเนี่ยยังไม่รู้สึกอะไรเลย ก็แสดงว่าเขาไม่ใช่ธรรมดาแล้ว เราจึงไม่ต้องให้อภัยเขาเลย มันไม่ใช่ความผิดของเรา
เดี๋ยวใครใครไอคุกคุกเนี่ย คุณ เพชรอะไรเพชรชลาป่ะ คุณเพชรชลาช็อปนะครับคุกคุกคุกนะครับ นะให้ทุกแก่ท่านเมื่อไหร่เดี๋ยวท่านทุกไอเนี่ยทุกก็ถึงตัวท่านนะครับ
จิ้มนี่จิ้มนี่
คุณเลิฟลี่เลิฟลี่นะครับ
จิ้มนี่ปั๊บ ปั๊บมาไม่คุกแล้วคราวนี้ปั๊บ
ไหน
หนึ่งสองเรียบร้อย ฟ้าต่อ
นักข่าวเขาก็ไม่ได้มาถามอะไรนะครับเขาก็มาถามเพราะว่ามันมีประเด็นนะครับ ประเด็นเรื่องจะมี จะมีหมายออกมานะครับเขาก็เลยมาสอบถามเขาก็อยากมาถามนะครับ
แล้วต้องที่
แต่ ลุงกับป้าเองก็ นะ เจอสื่อทำร้ายมาเยอะนะครับหลังๆมาก็เจอทำร้ายบ่อยนะครับ พอให้รับสัมภาษณ์อย่างเขาก็ไปออกอีกอย่างนะครับก็เลย ไม่อยากจะออกสื่อเท่าไหร่นะครับ นะ เดี๋ยวจะเป็น คนหิวแสงนะครับไม่อยากจะเป็นคนหิวแสง จะหาว่าเราเป็น อยากออกกล้องอยากออกทีวีนะครับ
คำลุงหลอกนักข่าว มันไม่ได้หลอกนะ
อืม
ของเขาจริงๆเขา
หวยออกที่ลุงรู้สึกยังไงบ้างครับ
ถ้าบล็อก ถ้าบล็อกผิดขออภัยนะครับ
เขาบอกที่ลุง
ใช่ครับ สองเจ็ดเจ็ดสองสี่ห้าห้าสี่ของลุงล้วนๆเลย
ถ้าบล็อกผิดขออภัยนะครับ
ทำไมป้าไม่ถูก
สำน้ำนะ
อืม
ลุงครับรู้สึกยังไงครับหวยออกที่ลุงครับ
คัดเจ็บ
ดีใจกับ เอฟ ซี ครับ
อ๋อดีใจกับ เอฟ ซี ลุงรู้สึกว่าดีใจกับ
เพราะหลอกที่ลุงเพราะลุงไม่ถูกก็ดีใจกับ
ใช่ครับอ๋อดีใจกับ
เอฟซี
ลุงอย่าบล็อกหนูนะนะครับ
เอฟซี นะครับเพราะลุงโดนนะครับผม
เดิ
อืม
นเดินแล้วล่ะ
แล้วพี่ชิด
ฮะ
อืม
พี่ชิด
คนจะดีนะครับคนจะดีไม่ดีนะครับ คนจะงามงามน้ำใจใช้ใบหน้า คนจะสวยสวยจรรยาใช้ตาหวานคนจะแก่แก่ความรู้ใช้อยู่นานคนจะรวยรวยสินทานใช้บ้านโต นะครับ
อยากฟังอยู่เด้อ
ครับ ถ้าเราอยากรู้นะครับ
แต่ข้างวิสัย
นะครับสุภาษิตเมืองไทยเรานะครับ นะ สุนทรภู่นะครับกวีเอกนะครับของประเทศเรานะครับของคนไทยเรานะครับ ท่านมีคำพูดสุภาษิตนะครับ ที่บ่งบอกถึงจิตใจของมนุษย์นะครับ บางคนนะครับ ต่อให้หน้าสื่อท่านจะดูดีขนาดไหนนะครับ ท่านก็จะเห็นแต่ความงามที่อยู่หน้าสื่อนะครับ เบื้องลึกเบื้องหลังผมเชื่อว่าไม่มีใครกล้าออกมานะครับไม่ไม่มีใครกล้าออกมา กล้าแสดงนะครับ ให้คนอื่นเขาเห็นหมดทุกอย่างนะครับ มนุษย์ก็จะมีอยู่นะครับหลายรูปแบบนะครับ บางคนก็ แอบยกยอปอปั้นตัวเองนะครับว่าตัวเองดีนะครับใส่สูทนะครับ นั่งทำตัวหวีผมเนี่ย ไม่ต้องห่วงปากว่าตาขยิบ มันบ่งบอกถึงสภาพจิตใจที่มันอยู่ข้างในนะครับ ต่อให้ชื่อคุณเพราะขนาดไหนนะครับแต่การกระทำของคุณนะมันบ่งบอกถึงนะครับ บ่งบอกถึงอะไรบางอย่างที่อยู่ข้างในนะครับ คำพูดเขาเรียกอะไรนะคำพูดส่อวาจากิริยาส่อสกุล คำพูดกับกิริยามันจะไปด้วยกันไม่ได้นะครับ เพราะการแสดงนะครับไม่ว่าจะเป็นคำพูดนะครับ การทำอะไรต่างๆนะครับ ความข้างในเนี่ย นะ ความรู้สึกข้างในลึกๆนะครับในก้นบึ้งของหัวใจมันก็เปรียบเสมือนนะครับ
เหลือเวลาอีกไม่นานแล้วสำหรับคนร้ายและคนที่ทำร้ายเรา แม่คนเมื่อกี้เข้ามาว่าเลยไม่นานนะคะ คนเมื่อกี้เข้ามาว่าเลยเวลาอีกไม่นานจ้ามาสั่นป้าก็เลยจัดให้ค่ะใช่ค่ะกรรมกำลังทำงานค่ะ กรรมกำลังทำงานกับคนที่ทำคนบริสุทธิ์ รู้ไหมทำไมเราถึงเป็นอย่างนี้อยู่เขาบอกว่าทำไมเป็นผู้ร้ายให้มันอยู่สบายสบาย ผู้ร้ายเพราะคุณยัดเยียดให้ไง โอ้ยยุ่งนี่ก็ได้เนาะ ใครก็ไม่รู้ยัดเข้ามาเนี่ย นะ คนเราถึงจุดหนึ่งอ่ะเหมือนที่เขาบอกว่า หมาถ้ามันโดนรังแกบ่อยๆทุกคนจะมองเราเป็นหมานะเป็นสัตว์สังคมอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่ถ้าเวลามันจนต่อแล้วมันไม่ทำอะไรผิดเนี่ยนะมันก็สู้หลังชนฝาเหมือนกันเนาะ หลายอย่าง
อันนี้มันต้องใช้ตรงนี้หนึ่งอัน
อยากกินทุเรียนป้าว่าสันเบิดแล้วมั้งนี่ เบิดแล้วแบ่งใส่แบ่งครัวกันเลยเบิด
สองอันที่ไม่ได้ใช้
เราก็จะบอกเลยนะคะว่า
ใช่พ่อสอง
ถึงเป็นญาติเราก็จะไม่ละเว้นเหมือนกัน อภัยในส่วนที่เราอภัยได้ค่ะทุกคนแต่ในเมื่อเราให้อภัยครั้งแล้วครั้งเล่ายังไม่สำนึกแสดงว่าบุคคลนั้นไม่รู้จัก คุณงามความดีเลยนะคะแล้วก็ ปล่อยเขาไปไม่ได้หรอกนะ